วันนี้ผมตั้งใจจะมาทำคลิปเป็นซีรีส์นะครับ เพื่อที่จะมอบให้กับสมาชิกของเรา และก็ผู้ที่จะมาเป็นสมาชิกของเราในอนาคตนะครับ จะได้ติดตามและทำความเข้าใจว่าเราสมาคม D-Tech นั้นมีกิจกรรมหรือทำอะไรกันบ้าง ที่จะส่งผลให้หลาย ๆ คนที่สนใจที่จะมาเป็นพลเมืองดิจิทัล ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าสมาคม D-Tech ของเรานะครับ เป็นสมาคมที่จัดตั้งขึ้นมาประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็เลยมีความเรียกความตั้งใจในการที่จะนำประโยชน์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ จากการนำเทคโนโลยีมาเติมเต็มให้กับสังคมไทยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการก้าวเข้าสู่การเป็นพลเมืองดิจิทัลสำหรับคนไทย เรามีพันธกรณีนะครับอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะครับ ในส่วนของ 3E+ ของเรานะครับจะประกอบไปด้วยเรื่องของการนำเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเพื่อ education E ที่ 2 ก็คือ economy ก็คือเพื่อเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ แล้วก็ E ที่ 3 ก็คือเพื่อสิ่งแวดล้อมใน 3E นี้นะครับเราได้นำไปใส่ไว้ในแพลตฟอร์มอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เราได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ เพื่อที่จะ up skill เพื่อที่จะได้มีการสรรสร้างความรู้เติมเต็มความสามารถทางด้านความฉลาดด้านดิจิทัลนะครับ โดยที่ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับมาทำความเข้าใจว่าคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่ทางสมาคมจะนำเสนอนั้นแยกเป็น 2 ส่วนด้วยกันครับผม ส่วนที่สมาคมนำเสนอจะมีส่วนด้านบนก็คือส่วนที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ส่วนที่อยู่ด้านล่างก็เป็นเรื่องของ sustainability ก็คือเรื่องของความยั่งยืน ทั้งสองส่วนนี้นะครับ เราจะสามารถนำเสนอภายใต้แพลตฟอร์ม DV Platform ภายในโครงการ อย่างเช่นด้านบนนี้คือโครงการ Digital Vaccine Powered by DQ นะครับ ก็คือการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีมีคุณภาพนะครับ มาตรฐานสากล ส่วน DESG นั้นก็คือโครงการเพื่อความยั่งยืนนะครับ อย่างเช่นโครงการที่เคยผ่านตาหลาย ๆ คน ก็คือโครงการ Sounds of Earth นะครับ ถามว่าอะไรคือสิ่งที่พึงต้องมีที่สุด นั่นคือการมีเข็มทิศดิจิทัล หรือที่เรียกว่า D Digital Compass แน่นอนครับ มี 4 ทิศ ทิศเหนือคือความพร้อมทางดิจิทัล หรือ Digital Readiness ทิศใต้การป้องกันหรือ Digital Protection ทิศตะวันตกคือความรับผิดชอบหรือ Digital Responsibility และแน่นอนครับเทคโนโลยีเพื่อความสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็น AI หรือปัญญาประดิษฐ์เขาเรียกว่า Digital for Productiveness ก็คือการสร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีนั่นเอง นี่คือเข็มทิศของสมาคม D-Tech ของเรานะครับ ที่พร้อมที่จะมาเป็นทิศทางสู่การเดินทางในการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีและมีคุณภาพนะครับผม อย่าลืมครับ แชร์แล้วสะสมคะแนนในระบบ DV Platform ของเรา แล้วติดตามคลิปต่อไปในวันหน้าครับ